สวัสดีครับผมนายไพวงศ์ ชำนินาวากุล ประธานมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ขอขอบคุณประธานกิตติมศักดิ์ ที่ปรึกษาและคณะกรรมการทุกท่าน ที่เข้าร่วมประชุมในวันนี้นะครับ การประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมใหญ่วิสามัญครั้งที่ 1/2568 และขอแสดงความเสียใจ และไว้อาลัยต่อครอบครัวเกษมธีรสมบูรณ์ และครอบครัววิริยะสัจจะนะครับ ที่ได้เสียบุคคลอันเป็นที่รักยิ่ง และขอเชิญทุกท่านยืนไว้อาลัยให้กับท่านทั้งสอง1 นาทีนะครับ 1. นางเอี่ยมคุณเกษมธีรสมบูรณ์ ภรรยาอดีตรองประธานมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ตามที่ท่านประธานกิตติมศักดิ์ท่านเสนอมาว่า ปกติเราจะมีวาระของประธานเนี่ย1 วาระ2 ปี ก็อยู่ได้3 วาระนะครับ แต่ตอนนี้อยากจะเปลี่ยนเป็น1 วาระเป็น3 ปี เพื่อจะได้การทำงานเนี่ยมันจะได้ยาวขึ้น ต่อเนื่องยาวขึ้น
ท่านขอเสนอว่า จากเดิมเนี่ยตอนนี้เรา ประธานเนี่ย3 วาระวาระละ2 ปีแต่เราจะขอมติที่ประชุมจะขอยื่นเสนอค่ะว่า จาก2 ปีต่อ1 วาระเป็น3 ปีต่อ1 วาระแต่ไม่เกิน2 วาระ6 ปีเท่ากันค่ะแต่เราจะเลือกตั้งแค่2 ครั้งก็คือ ได้อยู่ได้3 ปีจากตอนนี้อยู่ได้แค่2 ปีจะขอที่ประชุมว่าถ้าที่ประชุมเห็นด้วยหรือไม่กับข้อเสนอนี้ถ้าเห็นด้วยจะนำเข้าที่ประชุมในการประชุมใหญ่สามัญประจำปีตรุษจีนถ้าท่านเห็นด้วยยกมือค่ะถ้าท่านไม่เห็นด้วยก็ไม่ต้องยกค่ะ
ครับผมนายไพวงศ์ ชำนินาวากุลนะครับ ประธานมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ สมัยที่ 25 นะครับ ขอเรียนเชิญ สาธุชนคนใจบุญทุกท่านนะครับ ในวันที่ 26 27 28 สิงหาคม 3 วัน ที่มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ จะมีงานทิ้งกระจาดนะครับ ขอเชิญชวนประชาชนสาธุชนทุกท่าน ที่อยู่ใกล้เคียงหรือได้ยินข่าวนี้ไปแล้ว และก็เป็นลูกศิษย์ องค์ไต้ฮงกงนะครับ ขอเรียนเชิญมาร่วมทำบุญ วันที่ 28 เราจะมีงานทิ้งกระจาดนะครับ วันนั้นก็จะมีซุ้มอาหาร ข้าวสารอาหารแห้งแจกให้กับผู้ยากไร้นะครับ เราเตรียมไว้ 3,000 ชุดนะครับ ก็ทั้งนี้ก็ขอเรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ถ้าท่านใดว่างขอเรียนเชิญนะครับ เชิญมาสักการะอากงเพื่อเป็นสิริมงคล และมาร่วมทำบุญนะครับ ข้าวสารก็ถุงละ100นะครับ 5 กิโล และท่านใดที่ประสงค์จะออกซุ้ม ซุ้มหนึ่งก็ 5,000 บาทนะครับ หรือท่านใดที่ จะเอาไปเองก็ได้นะครับ เราไม่ได้บังคับ ขอให้ท่านมาแจ้งชื่อที่กองเลขานุการนะครับ และงานนี้นะครับ เราได้เชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ท่านสุภมิตร ชินศรีนะครับ มาเป็นประธานในการแจกข้าวสารอาหารแห้งนะครับ ก็ทั้งนี้ก็ขอเชิญสาธุชนทุกท่านนะครับ ต้องขอเรียนเชิญนะครับ ขอบพระคุณมากครับ